สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราก็จะมาเรียนสอนออนไลน์ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม กันอีกครั้งนะครับ นักเรียนคงนะครับ เคยเห็นการประดิษฐ์คิดค้นสิ่งต่างๆซึ่งนำมาแก้ปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวันหรือการสิ่งประดิษฐ์คิดค้นนั้นอาจจะทำให้เกิดอารมณ์สุนทรีเกิดความสุขนะครับ ทำให้ได้รับความรู้ความบันเทิงนะครับการประดิษฐ์คิดค้นเหล่านั้นนะครับเรียกว่าอะไรนักเรียนทราบไหมครับการประดิษฐ์คิดค้นเหล่านั้นนะครับเรียกว่า ทรัพย์สินทางปัญญาซึ่งวันนี้เราจะมาเรียน เรื่องทรัพย์สินทางปัญญากันนะครับ ทรัพย์สินทางปัญญานะครับ ผลงานที่เกิดจากการประดิษฐ์คิดค้นการออกแบบของมนุษย์ที่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาถือเป็นทรัพย์สินประเภทหนึ่งซึ่งผู้เป็นเจ้าของย่อมมีสิทธิ์ในการใช้ประโยชน์จากทรัพย์สินนั้นอันนี้คือความหมายนะครับ ผลงานที่เกิดจากการประดิษฐ์คิดค้น ความสำคัญของทรัพย์สินทางปัญญา เป็นผลงานสร้างสรรค์ของคนไทยอันทรงคุณค่า เป็นสิ่งที่แสดงถึงความสามารถในการสร้างสรรค์ งานของคนไทย ช่วย ลดการนำเข้าเทคโนโลยีจากต่างประเทศ สร้างความน่าเชื่อถือให้กับนานาประเทศ นี่ความสำคัญของทรัพย์สินทางปัญญา เรามาดูประเภทของทรัพย์สินทางปัญญาซึ่งแบ่งเป็น2ประเภทก็คือ 1 ลิขสิทธิ์ 2 ทรัพย์สินทางอุตสาหกรรม ลิขสิทธิ์ ได้แก่งานวรรณกรรม นาฏกรรมศิลปกรรมดนตรีกรรม โสตทัศนวัสดุ ภาพยนตร์สิ่งบันทึกเสียง งานแพร่เสียงแพร่ภาพ งานอื่นใดในแผนกวรรณคดี งานอื่นใดในแผนกวรรณคดีวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์ ส่วนทรัพย์สินทางปัญญาประเภททรัพย์สินทางอุตสาหกรรม มีอยู่3ประเภทด้วยกันก็คือ 1 สิทธิบัตร 2 อนุสิทธิบัตร 3 เครื่องหมายการค้า เครื่องหมายการค้าแบ่งเป็น4อย่างนั่นคือเครื่องหมายการค้า 2 เครื่องหมายรับรอง 3 เครื่องหมายบริการ 4 เครื่องหมายร่วม อันนี้คือประเภทของทรัพย์สินทางปัญญาหลักๆซึ่งเราจะได้เรียนกันต่อไปนะครับอาจจะเรียนเรื่องคุ้มครองพืชพันธุ์คุ้มครองยังไงแบบผังภูมิของวงจรรวมความลับทางการค้ามันเป็นยังไง สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์คืออะไรและภูมิปัญญาท้องถิ่นมีอะไรบ้างสำหรับสังคมไทยนะครับ สาเหตุที่ต้องมีการจดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญาทรัพย์สินทางปัญญานี้จะเมื่อเราประดิษฐ์คิดค้นแล้วเราจะต้องมา จดทะเบียนนะครับจะมีนายทะเบียนรับจดทะเบียนสิ่งที่เราประดิษฐ์คิดค้น นะครับสาเหตุก็คือ1เป็นการบอกผู้อื่นว่าใครเป็นผู้คิดผู้ประดิษฐ์ผลงานเป็นคนแรกนะครับ2เป็นการคุ้มครองป้องกันไม่ให้ผู้อื่นนำไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต3เป็นการเปิดเผยให้สาธารณชนรู้ว่ากำลังทำอะไรคิดอะไร เพื่อนำความรู้สู่สังคม 4ผู้ประดิษฐ์ได้รับค่าตอบแทนในงานของตนอย่างเป็นธรรม อันนี้ทำให้นะครับเป็นขวัญและกำลังใจของผู้ประดิษฐ์คิดค้นถ้าหากว่าประดิษฐ์คิดค้นแล้วคนอื่นก็ลอกเลียนแบบไปนะครับขวัญกำลังใจในการที่จะพัฒนางานให้มันดีขึ้นก็จะมีน้อยลงไปเพราะฉะนั้นเราจึงต้องจดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญากันนะครับ แนวทางป้องกันการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญามีอะไรบ้าง 1. สร้างความตระหนักและเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญาให้แก่เด็กและเยาวชนเพื่อให้มีจิตสำนึกในการเคารพทรัพย์สินทางปัญญาของผู้อื่นนะครับ ต้องตระหนักต้องเข้าใจนะครับการละเมิดเช่นการเมื่อก่อนจะเป็นซีดีเนาะจะเป็นก๊อปซีดี write ซีดีแล้วเอาไปขายนะครับแต่นี้โลกอินเทอร์เน็ตเข้ามามากแล้วมันก็พวกซีดีอะไรก็จะไม่ค่อยมีกันแต่ผลงานใน ที่เป็นลิขสิทธิ์ในบทภาพยนตร์ต่างๆเราจะไปก๊อปไปขายทางการค้าก็ผิดกฎหมายนะครับ ต่อมาในทางป้องกันต่อมาก็คือจัดให้มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์นะประชาสัมพันธ์ว่ามีความผิดอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ต่อมาข้อ3ที่3คือส่งเสริมการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและปราบปราม การปราบปรามอะไรปราบปรามการละเมิด ลิขสิทธิ์หรือสิทธิบัตรนั่นเองนะครับ จากนั้นก็ดำเนินการทางกฎหมายกับผู้ที่ละเมิดทรัพย์สินทางปัญญานำกฎหมายที่เกี่ยวข้องมาบังคับใช้นี่คือแนวทางป้องกันนะครับอันนี้โดยย่อส่วนรายละเอียดเราจะศึกษากันในหนังสืออีกครั้ง นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้นักเรียนนะครับไปทบทวน แล้วก็เปิดหนังสือดูนะครับกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาซึ่งครู ได้ทำแบบทดสอบ10ข้อนะครับอาจจะมีของอุปสงค์อุปทานเพิ่มเติมด้วย5ข้อแล้วก็ทรัพย์สินทางปัญญาอีก5ข้อรวมเป็น10ข้อให้เรียนเข้าไปในเว็บไซต์ครูนะครับอีกครั้งแล้วก็ทำเก็บคะแนนให้ได้10คะแนนถ้าทำผิดก็แก้ไขให้ถูกนะครับอย่าปล่อยให้ผิดแล้วก็ส่งมาอย่างนั้นใช้เวลาไม่นานนะครับ10ข้อลองดูสงสัยข้อไหนก็เปิดตำรับตำราดูก็จะได้เก่งๆนะครับอนาคตก็จะ สดใส อนาคตสดใสนะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ให้ตั้งใจเรียนนะครับ เป็นเด็กดีของพ่อแม่ เป็นเด็กดีของครูบาอาจารย์ ก็จะเป็นที่รักของสังคมนั่นเอง สำหรับวันนี้ Goodbye ลาก่อน See you again.